ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกคุณออสคุณโจ้ครับสวัสดี
ดีครับ
ครับ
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 วันนี้เนี่ยพระเอกของรายการยังเป็นเดลต้า
อ่า
อ่าครับ
นะผมยังคิดว่าเดลต้าเนี่ยโอเคมากเลยนะเพราะว่าขึ้นมา79บาทวันนี้เนี่ยไม่คิดว่าจะบวกก็สามารถบวกได้แล้วพาสมัครพรรคพวกอย่าง KCE กับตัวฮานามานะฮานาที่45บาท75 46บาทเนี่ยนะแต่กลับเรียนอย่างนี้ว่าทั้ง3ตัวเนี่ยมันเป็นไฮหมดแล้วเพราะนั้นถ้าใครจะซื้อเนี่ยให้ระมัดระวัง นะผมว่าเดลต้าเนี่ยไม่น่าเกิน80นะในขณะที่ตัวกลุ่มเจริญเนี่ย45บาทนะครับแล้วก็ตัวฮานาจริงๆแล้วก็46บาทนี่ก็ถือว่าผมไฮแล้วล่ะผมพอใจกับราคาหุ้นแล้ว
อืมครับ
ระมัดระวังหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือวันที่17เพราะ18เนี่ยจะมีคดี3คดีเข้าสู่ สภาไม่ใช่เข้าสู่สภาเข้าสู่ศาลท่านนะฮะศาลท่านตัดสิน ถ้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่พอใจแล้วตลาดมันอาจจะพลิกลงได้เพราะนั้นพรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ยอาจจะมีแรงขายออกไปแต่หุ้นที่อยากจะให้ซื้อเนี่ยคือตัว
อืม
AOT ที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่ายังไงไงเนี่ยได้ 10% 66 บาท 67 บาทเนี่ย6 บาทต่อหุ้นเนี่ยผมคิดว่าระดับราคาต่ำกว่า60 บาทน่าสนใจแม้ว่าจะมีเรื่องก็ตามเนี่ยนะฮะผมคิดว่าระดับราคาไม่น่าจะลงต่ำกว่า ไปถึงระดับ55 บาทได้นะแต่ AOT 60 บาทผมว่า ใครที่ฟังรายการอยู่นะตรงนี้ราคาตรงนี้เนี่ยให้ซื้อเก็บไปหน่อย นะแล้วก็รออีกทีหนึ่งว่าถ้ามันจะลงวัน ไปรอวันที่18เลยนะ18เลยว่ามันเป็นไง19นี่ไม่ทันนะ
ครับ
ถ้า18เขาลงก็ลงหนักไปเลยแล้วก็ไปซื้อวันนั้นเลย
อื
นะ18ตอนสักประมาณ4
ม
โมงเย็นแก๊งวันอังคารแก๊ง4 โมงเย็นเนี่ยนะผมว่าวันนั้นน่าสนใจมาก AOT นะตัวที่2เนี่ยเป็นหุ้นที่ทาง ASL เชียร์มาโดยตลอดคือ BDMS ที่ระดับราคา26 บาท 27 บาทเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากเพราะ 10% ได้2 บาท 50ก็ไปถึงระดับราคา29 บาท 50ถึง30 บาทได้ 10% ละ
อืมอืมอืม
อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนี่วันนี้ออกข่าวก็คือตัวของ CPF มันลงมาค่อนข้างลึกนะ CPF เนี่ยนะระดับราคาน่าจะเป็นลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้ในแง่ของตัว CPF เองเนี่ยที่ระดับราคาตรงนี้เนี่ยนะครับในแง่ของตัวราคานะ ในตัวของราคาเนี่ยในตัว CPF นั้นลักษณะของการแกว่ง ยังเป็นลักษณะของการแกว่งอยู่นะครับเพราะนั้นแต่ระดับราคาที่ลงมานะตรงจุดตรงนี้ที่ระดับราคา22 บาท 30เนี่ยนะเป้าหมายเนี่ย25 บาทไปอีกสัก 10% 25 บาทก็ได้อีก 10% นะไปทดแทนใครที่มี CPO เนี่ยเปลี่ยนจาก CPO มาเป็น CPF ซะ CPF ต่ำมากๆอยู่แล้วนะในขณะที่ CPAXT เนี่ยนะที่ในเครือเขาเนี่ยยังยืนราคาอยู่ตรงนี้อยู่ฮะยังไปไหนไม่ได้นะครับก็ลองดูฮะในตัว CPF อีกตัวหนึ่งนั้นเป็นหุ้นไทยออยล์ เป็นเรื่องของราคาน้ำมันนะ ใครที่มีตัวของปตท.อยู่เนี่ยนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ที่ระดับราคา31บาทน่าจะเป็นจุดรับได้แล้วล่ะ30บาท31บาทนี่ต่ำมากอยู่แล้วนะ ตัว OR จะไม่ได้รับผลประโยชน์นะถ้าใครมี OR อยู่ก็เปลี่ยนจาก OR เป็นปตท.ซะดีกว่านะในขณะตัวพี่เทพมีข่าวตัวหนึ่งที่สำคัญทุกท่านคงพอทราบแล้วฮามาสเขาจะเลิกรบกันแล้วนะจะสงบแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดีขึ้นราคาน้ำมันอาจช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการปรับฐานลง
ครับ
นะครับในลักษณะของการอ่อนตัวครับหุ้นอีก2ตัวอยากพูดถึงหุ้น2ตัวคือ วันนี้ถ้าใครมองแบงค์แล้วเนี่ยอาจจะน้ำลายหกนะไม่ว่าจะเป็นตัวไทยพาณิชย์ตัวแบงก์กรุงเทพตัวกรุงไทย
ใช่ K-Bank กรุงไทย
นะมาเป็นตัวเด่นมากนะเพราะนั้นก็ลองเก็บตัวกรุงไทยดูใกล้18บาททะลุผ่านขึ้นไประมัดระวังในแบงก์เทพเองเนี่ย135แล้วเป้าหมาย140
ครับ
145บาทครับโอเคครับ
อื มครับผม
ครับ
ดูแล้วภาพบรรยากาศก็ยัง sideway แบบนี้ใช่ไหมครับพี่สุเชษฐ์
รอวันที่18ก่อนนะครับ
อ่า
อย่าทุ่มสุดตัวนะครับถ้าอยากเล่นก็เล่นรอบเอาแล้วก็ตัวอย่างที่ผมกลับเรียนนะฮะเดลต้าคงเจริญกับตัว เครต้าคงเจริญฮานาเนี่ยไม่ใช่เวลาซื้อนะครับใครเชียร์ให้ซื้อเนี่ย แช่งไปเลยฮะตอนราคากลับวันนี้ไม่ยอมให้ซื้อตอนราคานี้จะให้ซื้อเนี่ยแช่งไปเลยนะ
ครับ อืม
เออ
ราคานี้ไม่น่าซื้อแล้วฮะน่ากลัว
ครับ
นะครับแล้วก็รอผลการงานกระทบอีกรอบหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นที่ลงลึกมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบมเองไม่ว่าจะเป็น
อืม
BTS เองเนี่ยนะถูกแรงขายลงมานะฮะเพราะนั้นตัวเบมเนี่ยที่ระดับราคา7.50 บาท ลงมาน่าสนใจแล้วก็ตัว
อืม
BTS ที่4.50 บาทน่าสนใจครับมีหุ้นอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายคือตัวสีตังราคายางโลกเนี่ยไปยืนอยู่ข้างบนนะครับเพราะนั้นตัวสีตังเนี่ยที่ระดับราคาประมาณสัก23บาทจนถึง24บาทจะเป็นราคาเต็มของตัวสีตังเขามันก็ไปรวมถึงตัวเนอด้วยที่จะมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับในแง่ของตัวเนอเนี่ยตัวระดับราคาของตัวเนอเนี่ยถ้าขึ้นมาถึงระดับ
โอ้ก็ใกล้แล้วนะ
ที่ใกล้เคียงกับบริเวณระดับประมาณ10ประมาณ6บาท6บาทกว่าๆให้ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูครับนะตลาดยังวันนี้ตลาดยังไม่มีอะไรฮะ พรุ่งนี้บ่าย นะพรุ่งนี้บ่ายต้องระมัดระวังแล้ววันจันทร์เนี่ยทั้งวันเนี่ยจนถึงบ่ายเลยเนี่ยนะมันจะเป็นเรื่องภายในไม่ใช่เรื่องภายนอกแหละ
ครับ
นะครับก็ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นครับผมครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคนะครับ
ครับ
หุ้นเด่นครับหุ้นเด่น3ตัว AOT BDMS นะฮะแล้วก็ตัวของCRC
อืมอืมอืม
CPF ครับ4ตัวแล้วกันให้ไป
ครับ
นะครับ
อืมครับ
โอเคครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดี
ครับ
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 ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ